ไปโดนตัวไหนมาไม่รู้ตัวไหนก็ไม่รู้ตัวใหญ่มากเลยต่อเท่านี้จ้าวพงนงถุงหน้าสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องบอกไปว่าสุขคนสุขคนเนาะยินดีต้อนรับก็ซื้อซองแมนยังวะก็ข่าวประจ่อมิสเตอร์แทมแมนยังวะกับพร้อมด้วยอาจินแมนยังวะมาดูโปงพวกเสาสิผ้าไปเบิ่งบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายเอ็มวีเพลงใหม่ของพวกเอาเนาะซื้อมาโอ้โหสาว ตอนนี้เข้ากับกาเกียมาตู้เนาะตู้ริปซิงตู่เข้าก็คือสั่งสั่งเองเนาะนี่นี่แล้โพงกับยู่ในคูอ๋อนัยมั้นัยโอ้ยนี่กำลังกาเกียมอยู่เนาะเสียงเพลงก่อนเสียงเพลงสิริปซิงผมองเขามีเลย ยวไท้ยุ่เลยค่าคืนิทิอย่อยแท้าจับมนี่ตายแล้วโวตาเดครื่องเสียว่าเปืด้ลกเีาินกพ่เลได้เลี้เลยได้ยกด้ล้ลเลยอ้ะได้ล้เลย่แ้เลยได้ด้เลเล้ดเลด้เดเลยนดเดเด้เด้เยเล้ยไเได้เดเไเยด้เยเไ้เเได้ยด้ไดได้ได้เย

你娃仔呀！<c ười> โ <Okay. S 2> อเคเนาะหลังจากที่ว่าเราถ่า,ายอินวีมเมื่อคืนนี้เนาะบอทันเหลียวเพราะว่าจันตุรีราคาเอวี่ยงเนาะค้า,า,า,า <Okay. S 2> พันธุ์กิบเมื่อคืนนี้แล้วโบนิมาก็เรียกว,ว่ามาถ่ายต่อกลางเว้นเนาะมื่อนี้มาถ่ายต่อกลางเว้นมาถ่ายอยู่ทุ่งหน้า <Wow. S 2> มาถ่ายอยู่ทุ่งหน้าพ<บ>ูดไอ้ตุ่ยอยู่พ<บ>ูด<บ>อันอันนี้ก็คือนั่งเอก ไปถึงยังมาเจ้านี่ฮะจะมีคดีเลยเจา้านี่เด้อโ <c oughs> น่อืออือ <c oughs> ขุน, <c oughs> นขจันตุยอยู่ขุ่นเนาะสบายดีจันตุยีนเอ้าววันนี้มันยังวะมันยังมาก้อนเจ้ากระดีเกี้ยววะนี่เกี้ยวแค่เกี้ยวไปไปโบเกียวถอยไป ย้ำไปย้ำหน้าเลยพี่หนุ่มเก็บเกี่ยวแต่ว่าพี่นี่เก็บเกี่ยวศาสนิดนึงนิดนึงโอ้แต่ก็คพื่จะได้กินอยอะเขากันเลี้ยงเมียหน่อยคุเมื่อคืนนี่บหมดเลยไปถ่ายน้ำกันเนาะติดยังก่อติดเมียหน่อยเมียหน่อยบหายไปวะแมนเพราะว่ามันภูเขากำแพงอะนะโอเคดูบรให้มันหน้าเขาสิแมนแมนเต้นอยู่ในหาดในห่วง่อคืนที่โอเคโอเคอ้าวอันนี้มันเป็นเมียหน่อยจังบะนั่ยเมียผู้ที่จะได้หรอกผู้จื้อเมียผู้ที่เมียมันทำเมื่อไรพี่น้องเอ้ย อันนี้ทำกลังกเกี่ยมกล่ลงอันี้นีุ่ดตะกรงเอนตะกรงสุดรอสุดมึงดอกรอมึงบัรอดอกเป็นไงโอเคู่ติมื่อคืนไหนนะโอเคู่ติบิเทียงกับเมียุติมุนๆปกเกาูเกานี่แหละแต่กางามคือเกลตกเกานี่แหละอเกเนี่ยพได้จือหนาจำตากันดี จังน้อยกะซีแตงเพลงให้มันห่องเนี่ยมันจะห่องนําอีต้นมันสางมันก่อนเหนืวแต่ว่าจข่นแท่นนะแตงให้งคารองเท่าไหร่ละแตงเมียวะแตงเพลงคาดองสองแสนมาหน่อยสองตัว ไปโดนตัวไหนมาไม่รู้ตัวไหนก็ไม่รู้ตัวใหญ่มักเยอยตัเท่านี้จับนุงถุงหน้านีเลยขาสิว่าขั้นขนาดวะขั้นกระยาบันไม่ได้สังไรนี่ฮิตอีสังโนตัวประกอบเจ้าเลาจานตัวกับจานแทนอยู่บนแล้ว

มาเมื่อนี้บ่มีดอกน้องๆอังนีุ้กคนมีไหนอยู่เพื่อนว่าสิเพือนลเลือนปานายีทีบ่มีเสืยอคาักเจ้าคนนี้ทุกเมื่อนี้บ่มีดคกน้องไอ้ังนีุ้กนีหานเจ้าละยอดใส่ดีคงโดน้ไหมกระต่าม่ได้ลนี่ี่

โอเคเนาะสำหรับาอ่ MV พวกเฮากอาคาทายเป็นอ่าจบสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะสไตล์การ์ดเขาคาทายสองมือซ้อนเนาะสองมือเนาะสองมือมันขึ้นเหนียวคาทายก็ขึ้นมึอนี่เรามึงตีนนี่พี่น้อง สมนั่นแหละเพลงโอผู้สาวโอผู้สาวไม่มาเลยแย่ไม่แโอเคโอเคมาล่ำคือเก่าพี่น้องนี่ฟิตซิลิงกันสามคนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะท้องร้อนท้องร้อนเอออันนี้อันนี้กับตัวประกอบเนาะหลายคนอาจจะบบหูจักโอเคเดี๋ยวไม่เต้ว่าคลิปนี้ปิดไว้เออโจไว้ซ้ำนีดเนาะเออุ้ยฟังยัง ฝากติดตามเนอ่ฝากอย่าลืมผู้ใดที่ว่าบุท่านได้ติดตามสองยูทูบขอองเฮาก็อย่าลืมติดตามเด้อสองเม่นยังวะจอมยังวะเออเฮาสปอยลงทั้งสองเมนยังวะเนี่ยเนาะก็ไล่ก็ไล่ก็แทรกก็ติดตามข้อไหนเอาสำรับวัดีขอการเข้ามาสบายดีบ๊าบายอโเนี่ยอโเอาไปังทํแม่ทุกอย่างมีให้กดก็ือสิกดไลคแต่นะฮันโอเคบ๊าบาย